สิบ ผักผลไม้อะไรช่วยขับถ่ายให้สบายท้อง ท้องไม่ผูกครับ มาฟังกัน หนึ่ง ตำลึง ตำลึงช่วยย่อยอาหาร แก้ท้องอืด ช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น แถมยังบำรุงสายตาด้วยนะครับ สอง ผักกาดขาวครับ ผักกาดขาวมีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะ ช่วยกระตุ้นให้เกิดการขับถ่าย เพราะว่าในผักขาวมีใยไฟเบอร์เยอะ แก้ท้องผูกได้ด้วยนะครับ สาม ใบเหลียง ใบเหลียงมีใยอาหารสูงครับ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย มีสารเบต้าแคโรทีนที่บำรุงสายตาได้ด้วยนะครับ ใบเหลียงผัดไข่อร่อยครับ สี่ ผักบุ้งมีเมือกมีเส้นใยอาหารเยอะ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย แก้ท้องผูก แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ และบำรุงสายตาด้วยนะครับ ห้า กระเจี๊ยบเขียว มีใยอาหารเยอะ มีน้ำอยู่ในตัวมันค่อนข้างเยอะ เลยกระตุ้นการขับถ่าย ช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดได้ด้วยนะครับ หก แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีใยไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ แล้วภายในแก้วมังกรยังมีเม็ดเล็กๆ ลักษณะเหมือนเม็ดแมงลักด้วย ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย แก้ท้องผูก แถมยังเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำด้วยนะครับ เจ็ด มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่ช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น แก้ท้องผูก ในตัวมะละกอมีสารเพคติน ซึ่งช่วยเคลือบกระเพาะกับลำไส้ แก้ปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะลำไส้ได้เป็นอย่างดี แถมยังมีเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตาเราด้วยนะครับ แปด กล้วยครับ โดยเฉพาะกล้วยที่ค่อนข้างจะเริ่มสุก จะช่วยระบายท้อง แก้ท้องผูก ช่วยย่อยอาหาร ในกล้วยมีใยไฟเบอร์ มีสารใยอาหารช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดี แต่ถ้าใครท้องเสียจะต้องกินกล้วยดิบๆดีกว่านะครับ เก้า เสาวรสครับ เสาวรสเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวครับ มีวิตามินซีสูง มีใยอาหารสูงด้วย ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายได้ดี และตัวมันมีวิตามินซีสูงจากรสเปรี้ยวๆนี่เอง จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายเราได้ด้วยนะครับ สิบ ฝรั่งครับ ลูกฝรั่งเป็นผลไม้ที่ช่วยระบายท้อง แก้ท้องผูกได้ดี เพราะว่ามีใยไฟเบอร์ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญของฝรั่งนะครับ ฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดนะครับ เมื่อเทียบกับปริมาตรของตัวผลไม้เอง ต่อน้ำหนัก ฝรั่งมีวิตามินซีสูงมากที่สุด ช่วยบำรุงกระดูกและก็ฟันได้ด้วยนะครับ สรุป สิบ ผักผลไม้ที่ช่วยขับถ่ายแก้ท้องผูกมีตำลึง ผักกาดขาว ใบเหลียง ผักบุ้ง กระเจี๊ยบเขียว แก้วมังกร มะละกอ กล้วย เสาวรส และฝรั่งนะครับ